กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะคะ อยู่กับน้ำอ้อยวราภรณ์ ยารังษี วันนี้ตรงกับวันที่ 18 ของเดือนตุลาคม 2563 หลายๆท่านเนี่ยก็จะ เกษตรกรเนี่ยส่วนใหญ่ก็จะรู้จักกับ NPK อยู่แล้ว วันนี้น้ำอ้อยจะเอาเรื่องของ K นะคะ หรือโพแทสเซียมนะคะ NPK ตัว K หลังถามว่า K มีความสำคัญยังไงต่อพืชและก็ดินนะคะ แล้วก็วงจรของการที่จะ ทำให้พืชเนี่ยเกิดการที่จะให้ผลผลิตได้ดีนั่นเอง ซึ่งที่จริงแล้วน้ำอ้อยก็จะที่จริงแล้วน้ำอ้อยออกมาทำเกี่ยวกับเรื่องของดิน เกี่ยวกับเรื่องของฮิวมัส แต่วันนี้น้ำอ้อยจะ มาแบ่งปันในส่วนอื่นบ้างนะคะ ในส่วนที่ใน Mr.Humus เราหรือว่าในฮิวมัสเรามี ตัวที่สำคัญตัวหนึ่งก็คือตัว K นะคะ ซึ่ง เป็นส่วนสำคัญในการที่จะทำให้ปุ๋ยสมบูรณ์แบบต้องมีตัว N ตัว P ตัว K ในส่วนของฮิวมัสเราเองเนี่ย เราจะมีในส่วนของ K นะคะหรือโพแทสเซียมเนี่ยสูง ในส่วนของฮิวมัสเอง ทีนี้ในส่วนที่ การที่เกษตรกรใส่ปุ๋ยอะค่ะเราต้องการปุ๋ยที่ครบอยู่แล้วในเรื่องของ N และ P K แต่ในส่วนของ K เนี่ยมันมีส่วนในการที่จะช่วยทำให้ผลผลิตเราเนี่ยสมบูรณ์แบบมากขึ้น ถ้าถามว่าหลักการของการใส่ปุ๋ยของเกษตรกร เราก็จะได้ยินจากนักวิชาการนะคะ ที่ท่านจะมาแนะนำในต่างๆ แล้วมันก็จะติดตาม ในส่วนของ มหาลัยต่างๆ หรือในส่วนที่ทำในภาคของเกษตรนะคะ ก็จะบอกว่าหลักการของการที่เราใส่ปุ๋ย ในการใส่ปุ๋ยเราต้องการให้ปุ๋ยลงลึกไปมากที่สุด หมายความว่าลึกไปในระดับที่รากสามารถที่จะดูดซึม แล้วก็ กินนะคะ ในการที่จะกินแล้วก็การที่จะดูดซึม เอาธาตุอาหารต่างๆเนี่ยขึ้นไปได้ ทีนี้ตัว K เนี่ยโพแทสเซียมเนี่ย เขาเวลาเขาดูดซึมเข้าไปเนี่ยเขาเคลื่อนที่ได้ตลอดเวลา โดยที่ถามว่าจะต้องอาศัยอย่างอื่นด้วยไหม มันก็อาศัยองค์ประกอบของการที่จะต้อง มีความสมดุลในเรื่องของอากาศดินนะคะ แต่ว่าในส่วนของดินเองเนี่ยถ้าช่วงนี้มันเป็นช่วงที่ปลายฝนต้นหนาวแล้ว หลายๆท่านก็จะรู้อยู่แล้วว่าในการที่เรารู้จักดินนะคะ การที่ถ้าอากาศนะคะอากาศมาก ถ้าอากาศอยู่ในนั้นมาก นะคะ แปลว่าน้ำมันจะมีน้อยถูกไหมแต่ถ้าฝนตกเนี่ยอย่าง ช่วงที่ฝนตกชุกเลยหน้าฝนเลยนะพอฝนชุกแล้วปุ๊บเราผ่านหน้าฝนไปเราจะเข้าไปสู่หน้าแล้งแล้วแต่สิ่งที่เราได้มาเราก็ดีใจเหมือนกับโอ้ยน้ำฝนฝนตกมันฝนดีมากเลย แต่เราลืมคิดไปว่าถ้าสมมุติว่าน้ำเข้าไป อยู่ในนั้นมากนะคะหมายความว่าเราต้องใช้เลเชอร์เลยเป็นกันเดี๋ยวมันจะกลับกันนะคะถ้าอากาศน้อย น้ำมาก แต่ถ้าเกิดน้ำมาก ถ้าอากาศมาก น้ำจะน้อย แต่ถ้าเกิดสมมุติว่าถ้าอากาศน้อยน้ำมากหมายความว่าช่วงที่ฝนตกนะคะมันจะทำให้ดินแน่นนั่นเองท่านผู้ชมว่าพยายามจะจดเพราะว่ากลัวจะหลงในดินน้ำดินถ้าใครมาฟังแล้วก็คือแบบอากาศพูดง่ายๆว่าถ้าอากาศน้อยน้ำมันมากหมายถึงหน้าฝนนี่แหละค่ะแล้วว่าฝนตกเยอะๆดีจังเลยอะไรเงี้ย แต่พอเวลาถึงหน้าเข้าหน้าแล้งทำไมบางพืชยืนตายคาต้นคะเพราะอะไรเพราะว่าน้ำที่ฝนมันตกลงไปอ่ะดินน่ะมันสะสมน้ำไว้มากใช่ไหมคะถ้าเกิดปกติแล้วเมื่อก่อนเนี่ยดินในป่า การสมดุลของในป่าเนี่ยเวลาเรามีป่าเรามีพืชหลายชั้นเรา มีการที่ระบบการคายน้ำที่ดีใช่ไหมคะพืชใหญ่ดูดไป คลายน้ำให้ต้นเล็กดูดต้นกลางดูดช่วยกันดูดซับและการระบายน้ำจะทำได้ดีคือช่วยกันแบ่งกันกินนั่นเองแต่ว่าถ้าเกิดสมมุติว่าให้ปลูกแบบอโลนเลยเวลาฝนตกปุ๊บฝนตกมากๆน้ำสะสม ไม่ใช่ดิฝนตกเข้าไปมากแล้วปุ๊บเนี่ยทำให้ พอ อากาศมันน้อยใช่ไหมคะพอฝนมันเข้าไปแทนที่แล้วน้ำฝน อากาศมันน้อยปุ๊บดินมันจะแน่นเลยเพราะดินแน่นแล้วปุ๊บเนี่ยหมายความว่า เฮ้ยเราจะไปเจอปลายฝนต้นหนาวอีกอะถ้าเกิดพอถึงเวลาพอหน้าหนาวปุ๊บเกษตรกรไม่รู้เลยที่ตายแล้วแล้งแล้วพอจะเข้าหน้าแล้งปุ๊บเนี่ย ดินเราแน่นแล้ว พอดินเราแน่นแล้วปุ๊บเราถามว่าเราจะเอาอะไรมาทำให้ดินเราร่วนซุยใช่ไหมคะทีนี้การที่เราให้ผลผลิตเวลาเราตัดแต่งกิ่งสมมุติว่าทุกคนเนี่ยเก็บผลผลิตไปแล้วตัดแต่งกิ่งเพื่อจะอัดใบขึ้นมาแล้วก็สะสมอาหารไว้ในลำต้นและใบเพื่อที่จะออกผลในการที่จะ แตกดอกแล้วออกผล ทีนี้ตัว K ตัวหลังนะคะมีความสำคัญในการที่จะ ทำให้ผลผลิตเราสมบูรณ์แบบหรือสมบูรณ์ถ้าเกิดเราขาด K เราขาดตัวหลังไป N NPK ใช่ไหม K ตัวหลังก็โพแทสเซียม ทีนี้ถ้าเกิดเราขาดโพแทสเซียม สมมติในผลใหญ่ก่อนจำเพศทุเรียนก่อนเพราะน้ำอ้อย จะโด่งดังในกลุ่มของทุเรียน <laughs> กล้าพูดว่าโด่งดังเลยเพราะว่าน้ำอ้อยทำให้ดินเนี่ยเกิดการร่วนซุยกินปุ๋ยได้ดีนะคะถ้าจะใส่ปุ๋ยอินทรีย์ปุ๋ยเคมีอะไรก็แล้วแต่ตัวของน้ำอ้อยเองทำหน้าที่ในการที่จะทำให้ดินของท่านร่วนซุยและดีในทางลัดนะคะหมายความว่าท่านจะเจอปัญหาเหมือนที่น้ำอ้อยพูดมาแต่ต้นว่าพอฝนตกแล้วดินเราจะแน่นแล้วล่ะพอดินเราแน่นเราไปเจอปลายฝนต้นหนาวอีกทีนี้เกษตรกรก็ไม่รู้ที่ใส่ปุ๋ยเข้าไป พอใส่ปุ๋ยปุ๊บปุ๋ย มันจะลงไปหา รากได้ลำบากเพราะว่าเราไม่มีน้ำส่งนั่นแหละ พอเราใส่ปุ๋ยไปปุ๊บเนี่ยดินมันแข็งมันทำให้ไปสนับสนุนความแข็งพอดินมันแข็งแล้วมันน็อกอะค่ะพอมันน็อกปุ๊บเนี่ย พืชต่างๆหรือว่าการที่เขาจะเอาธาตุอาหารไปกินเนี่ยมันลำบากแล้ว นะคะแต่โพแทสเซียมเนี่ย ข้อดีของเขาคือเขาเคลื่อนที่ได้ทุกที่อยู่แล้วแต่ถ้าเกิดเราขาด K โพแทสเซียมตัวหลัง นะคะมันจะทำให้อะไร มันจะทำให้ ผลของเราเนี่ย ก้นของเขาเนี่ยจะจีบเลยนะคะ ทุเรียนเนี่ยจะไม่เต็ม เขาเรียกอะไรจะไม่เต็มผู้มันอะจะไม่เต็มไอตัวที่เป็นอันนี้ของมันตัวเม็ดตัวที่เขาเป็นผู้ของเขานะคะเขาเป็นลูกของเขาเนี่ย ก้นเนี่ยเขาจะจีบพอจีบปุ๊บหมายความว่า ก้นเนี่ยไม่สมบูรณ์แล้วล่ะค่ะถ้าที่จริงแล้วตรงนั้นอ่ะมันจะต้องมีเราอย่าลืมว่าถ้าผลผลิตเราสมมุติว่า ทุเรียนได้ประมาณสัก2 กิโล แทนที่ทุเรียนจะได้สัก 3 4 5 โลแสดงว่า ไอ้ที่มันหายไปอ่ะก็คือไอ้ตัวที่มันไปจี แต่ปกติที่น้ำอ้อยทำสถิติของการที่น้ำอ้อยทำ ทุเรียนนะคะที่ในเขตชุมพรก่อนที่คนที่ส่งกันบ้านเราก็จะมีชุมพรมี จังหวัดตราดของคุณเจซีบุรพาเป็นของพี่จ่าเจี๊ยบที่ชุมพร ซึ่งทุกคนนี่จะส่งกันบ้านเพราะทีเนี้ยเป็นแหล่งแล้วนะคะแล้วก็ได้ผลผลิตที่ส่งกันบ้านน้ำอ้อยมาน้ำอ้อยก็จะเอาพูด ตามที่ มีตรรกะของอยู่บนความเป็นจริงเลยหมายความว่าคนที่เขาส่งมาในไลน์กลุ่มเพราะเรามีไลน์กลุ่มลูกค้าน้ำอ้อยก็จะส่งการบ้านมาโหของพี่จ่าเจี๊ยบนี่ที่ชุมพรนะคะก้นนี่สมบูรณ์มากเรียบปิดเลยก้นนี่ลูกน้ำอ้อยก็นึกว่าลูกแบบ คือมองแล้วมันเหมือนลูกส้มโอหรือลูกฟักทองอย่างนั้นเลยคือก้นไม่มีจีบเลยเต็มเลยค่ะยวงมันเนี่ยไอ้ผู้ของเขานี่แต่ละอันนี้คือเต็มลูกเลยนะคะเพราะฉะนั้นในส่วนของโพแทสเซียมมีความสำคัญในการที่จะให้ผลผลิตที่สมบูรณ์แก่เรา อีกในหน้าที่หนึ่งคือโพแทสเซียมทำหน้าที่ในการที่จะป้องกัน ผนังเซลล์ของเราเวลาเซลล์ของพืชเนี่ย เขาเกิดสะบัดร้อนสะบัดหนาว ตัวโพแทสเซียมสามารถที่จะช่วยปกป้องนะคะ อากาศต่างๆนะคะที่จะผันเปลี่ยนหรือว่ามันเปลี่ยนโดยกระทันหันเนี่ยสมมุติว่าอยู่ดีๆมาฝนตกมันก็ร้อนเปรี้ยงมาเลยนะคะหรือว่าการที่จะทนต่อสภาพอากาศที่ร้อนจัดหนาวจัดนั่นเองโพแทสเซียมนะในส่วนหนึ่งคือเขาป้องกันเซลล์เนี่ย เซลล์ของผนังพืชเซลล์ของผนังใบ เซลล์ของผนังลูกนะคะเซลล์ทุกเซลล์ที่อยู่ในกระบวนการของเขาเนี่ยเขาจะปกป้องหมดเลยในโพแทสเซียม และโพแทสเซียมเนี่ยทำหน้าที่ในการที่จะป้องกันโรคต่างๆที่จะเข้าสู่เซลล์ของพืชได้ด้วย ก็มีอยู่ในฮิวมัสเหมือนกันอันนี้เราว่าออกมาให้ความรู้ว่าฮิวมัสช่วยอะไรได้บ้างนะคะทีนี้บางคนก็จะบอกว่าถ้าฮิวมิกอะ ฮิวมิกเนี่ยโดยรวมแล้วเขาจะมีพวกกรดอะมิโนกรดฟูวิก ฮิวมิกฮิวมีนเพราะฉะนั้นไอ้ส่วนนั้นเขาก็จะทำหน้าที่ในการที่จะ ช่วยในเรื่องของไนโตรเจนสูงเขียวใบเขียวก็จะมีส่วนต่างๆนั่นแหละค่ะที่ช่วยแต่ว่าถามว่าในเนี้ยถามว่าโพแทสเซียมเขามีไหมเขาก็มี แต่ว่าลักษณะการที่จะทำให้ดินร่วนซุยได้เท่ากับฮิวมัสมันทำหน้าที่ไม่ได้ตัว K ของโพแทสเซียมของโพแทสเซียมตัวหลังเนี่ยตัว NPK ตัว K หลังเนี่ยในฮิวมัสเรามีอยู่แล้วสำหรับบ่อเหมืองแม่เมาะนะคะเพราะน้ำอ้อยจะไม่เอาตัวอื่นมาเทียบนะเพราะว่าน้ำอ้อยใช้วัตถุดิบของตัวนี้เพราะฉะนั้นเนี่ยโพแทสเซียมตัวหลังเนี่ยมีความสำคัญต่อพืชเป็นอย่างยิ่งในการที่จะให้ผลผลิต สิ่งที่สำคัญอีกในหน้าที่หนึ่งคนจะไม่ค่อยรู้กันนะคะหรือรู้น้อยมากเลยก็คือเขา ป้องกันการเป็นพิษจากเหล็กด้วยเพราะฉะนั้นถ้าเกิดพื้นที่ไหนก็ตามในประเทศไทยเราต้องมีเหล็กอยู่แล้ว เพราะว่าเหล็กเนี่ยมันมีอยู่ทุกที่จะออกมาในรูปแบบของน้ำบางคนถามว่าเหล็กสังเกตได้ยังไงอย่างน้ำเรา เครื่องสุขภัณฑ์ต่างๆหรืออะไรต่างๆของเราจะเป็นสีส้มหมดเลยนั่นคือแสดงว่าน้ำของท่านมีความเป็นเหล็กสูงแล้วเหล็กนี่เป็นพิษกับพืชได้นะคะถ้าเกิดสมมุติว่าเราใส่ ปุ๋ยอะไรไปก็แล้วแต่ทำไมมันเป็นอย่างนี้ทำไมมันเป็นอย่างนี้เพราะว่าบางทีเหล็กสูงพอเหล็กสูงแล้วปุ๊บเนี่ยเหล็กมันเป็นพิษกับพืชเลยที่จริงแล้วเขามีประโยชน์แต่เขาต้องมีในปริมาณที่เหมาะสม นะคะต้องมีปริมาณที่เหมาะสมแก่การที่จะส่งให้กับพืชแต่ถ้ามันมากเกินไปมันก็ทำพิษเลยค่ะ มันก็จะแสดงต่อใบต่างๆของพืชของเรา เพราะฉะนั้นในเรื่องของโพแทสเซียมเนี่ย มีคุณประโยชน์ในการที่เราขาดไม่ได้เลยถ้าเราขาดตัวโพแทสเซียมตัวหลังเนี่ยหมายความว่าผลผลิตเรามันไม่ออก มันจะไม่ออกแล้วมันจะไม่สามารถต้านทานโรคได้แล้วมันก็จะเหมือนกับว่าในดินน่ะถ้ามันมีพิษ เหล็กมันมากกว่าโพแทสเซียมไปทำหน้าที่ในการที่จะช่วยทำให้ตัวเหล็กตัวเนี้ย มัน drop ลงนะคะหรือว่าความเป็นพิษที่พืชจะไปดูดซึมเอาความเป็นเหล็กตัวเนี้ยมาส่งให้เนี่ยทำให้มีผลกระทบต่อพืชของเราต่างๆถ้าอย่างละกำเนี่ยอย่างละกำหรือเป็นพวกไอ้อะไรคะสละหรือละกำเนี่ยถ้าขาดโพแทสเซียมตัวนี้ มันจะดำอะค่ะ แล้วมันจะฝ่อมันจะดำมันจะเป็นจุดดำๆเลยนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดบางทีเขาอาจจะเป็นพิษอย่างที่น้ำอ้อยบอกอะน้ำเราต้องสังเกตน้ำด้วยเพราะฉะนั้นถ้าเกิดน้ำเราไม่ เขาเรียกอะไรไม่สมดุลน่ะหรือว่าไม่ มันมีนี่เยอะมากเกินไปมีนี่น้อยเกินไปมันก็ทำให้ส่งผลต่อความเป็นพิษต่อพืชเราได้เหมือนกันนะคะเพราะฉะนั้นอย่างที่น้ำอ้อยบอกว่าถ้าเกิดว่าสมมติว่าอย่างที่บอกค่ะว่า ถ้า อะไรคะถ้าเกิดเดี๋ยวก่อนนะถ้าสมมุติว่าลักษณะของการที่ โพแทสเซียมตัวนี้ การที่เขาส่งต่อให้แก่พืชถ้าเกิดสมมุติว่าพืชขาด หมายความว่าผลผลิตของเราออกมาได้ไม่เต็มที่ นะคะแล้วเสร็จแล้วเนี่ยถามว่า พืชของเราอ่ะมันเป็นพืชของ เมืองร้อน เราเป็นเมืองร้อนถูกไหมคะ ในลักษณะของการที่เรา เขาเรียกอะไรพืชเมืองร้อนเนี่ยมันต้องการโพแทสเซียมสูงอ่ะแล้วแบบบางทีจะพูดมันจะพูดไม่ได้แต่เข้าใจแต่มันจะกันกองออกไปบางทีต้องเลคเชอร์ไปนะคำนี้ พืชเมืองร้อนเนี่ยต้องการโพแทสเซียมสูงมาก เพราะว่า ถ้าไม่มีโพแทสเซียมป้องกันผนังเซลล์ไว้นะคะ มันจะมีปฏิกิริยากับความที่อากาศจะเปลี่ยนพอเปลี่ยนปุ๊บเนี่ยเขาอาจจะแตกถ้าพูดภาษาชาวบ้านแตกพอแตกแล้วปุ๊บเนี่ยเชื้อโรคเข้าได้ง่ายละหมายเหมือนกับผิวเราหรือว่าร่างกายเราถ้าเรามีแผล ร่างกายเราก็จะเหมือนกับว่ารับโรคได้ง่ายเพราะฉะนั้นเนี่ยในเรื่องของแผลเนี่ยมีความสำคัญที่เราจะต้องปกป้องทำยังไงก็ได้ให้พืชเราเนี่ยมีผลกระทบน้อยที่สุดในเรื่องของการที่จะเกิดบาดแผลต่างๆเพราะฉะนั้นที่พืชเมืองร้อนเนี่ยต้องการโพแทสเซียมสูงมากนะคะเราถึงได้มีปุ๋ยสูตรต่างๆแล้วเพราะนั้นถ้าเกษตรกรพอใกล้จะผลผลิตเริ่มที่จะเปล่งบานและใกล้ที่จะเก็บแล้วทุกคนก็จะกระหน่ำในเรื่องของโพแทสเซียมตัวหลังเข้าไปให้มากที่สุดโดยเฉพาะข้าวอะไรเงี้ยค่ะเป็นข้าวแต่ไม้ผลต่างๆในที่มีลูกขนาดใหญ่เนี่ยมันโพแทสเซียมแล้วเขาก็ต้องการคืบคลานไปอีกนั้นว่าจะ เพื่อที่แบบนั้นว่าจะพูด ออกมาให้ความรู้ครั้งละตัวแล้วจะบอกว่าในเค โพแทสเซียมตัวหลังเนี่ยเรามีอยู่ในฮิวมัสอยู่แล้วนะคะเพราะฉะนั้นว่าจะออกมาคุยเพื่อให้ความรู้ ทีละอย่างทีละตัววันนี้น้ำอ้อยขอคุยกับเรื่องโพแทสเซียมนี่แหละเอาตัว K ตัวเดียวเลยนะคะถ้าเกิดใครสนใจนะคะน้ำอ้อยก็มีให้คำปรึกษาฟรีเลยก็คือแบบโทรมาปรึกษาได้เลยก็ 0825644999 นะคะไม่ว่าสภาพดินของท่านจะเป็นแบบไหนก็แล้วแต่ดินทรายดินร่วนดินดานดินลูกรังน้ำอ้อยมีหน้าที่ไปทำให้ดินของท่านเนี่ยร่วนซุย นะคะก็คือเกิดอย่างที่น้ำอ้อยพูดมาข้างต้นน่ะ ว่าเวลาเราฝนตกปุ๊บดินเนี่ยมันจะแน่นเพราะมันไม่มีอากาศเข้าไปน้ำเข้าไปถ่ายออกมาแล้วก็ทำให้ดินมันแน่นลงไปพอแน่นลงไปปุ๊บเนี่ยเกษตรกรไม่รู้เนี่ยที่จริงแล้วต้องปรับดินก่อนให้ดินมันฟูขึ้นมานะเพื่อที่จะท่านใส่อะไรเข้าไปแล้วอ่ะก็ทำให้ดินเนี่ยมันฟูมันมีอากาศมีน้ำมีช่องว่างในการที่จะทำให้รากเนี่ยหายใจได้รากมันถูกน็อกด้วยฤดูฝนที่ทำให้ฝนมันไปทำให้ดินแน่นพอท่านไปเจอแล้งท่านไม่รู้เนี่ยค่ะต้องทำให้ดินมันดีขึ้นมาก่อนทำให้บูรณาการดินให้ดินฟูขึ้นมาก่อนให้ดินมันฟื้นอ่ะให้ดินเขาหายใจขึ้นมาได้ พอหายใจขึ้นมาได้แล้วปุ๊บทีนี้เขาจะกินอะไรก็กินได้แล้วค่ะกินอาหารเข้าไป ในส่วนหน้าที่ของ ตัวฮิวมัส สามารถที่จะส่งผ่านเอาธาตุอาหารต่างๆไปส่งที่ปลายรากของพืชแล้วส่งให้แก่พืชเลย ให้พืชได้กินนะคะนี่คือหน้าที่ของเขา เขาจะลำเลียงไปตามท่ออาหารเลยนะคะในท่อของพืชลำเลียงแล้วในคลิปหน้านะคะถ้าเกิดใครเห็นว่าน้ำอ้อยพูดในสิ่งที่เป็นประโยชน์แล้วก็ทำให้เกิดความรู้มากขึ้นน้ำอ้อยก็ฝากกดไลค์นะคะเพื่อเป็นกำลังใจให้กับน้ำอ้อยแล้วก็เป็นกำลังใจที่น้ำอ้อยจะทำในคลิปครั้งต่อๆไปในเรื่องของการที่จะมาแบ่งปัน ในการที่จะให้ความรู้นะคะหรือการทบทวนนะคะให้แก่เกษตรกรเพื่อเราจะได้เข้ามีความคนที่ไม่เข้าใจก็เข้าใจคนที่มีความรู้ก็มีความรู้คนที่มีรู้อยู่แล้วก็รู้ยิ่งขึ้นไปบางทีเราก็ลืมอะไรเงี้ยค่ะแล้วเราก็มาช่วยกันทบทวนนะคะถ้าใครเห็นว่าเป็นประโยชน์ก็อย่าลืมกด Subscribe น้ำอ้อยแล้วก็กดติดตาม กด Subscribe ติดตามน้ำอ้อยแล้วกดไลค์กดแชร์ให้น้ำอ้อยด้วยถ้าเห็นว่าเป็นประโยชน์กับแก่เกษตรกรนะคะแล้วน้ำอ้อยก็จะมาให้ความรู้ในคลิปหน้าในเรื่องของ ตัวแคลเซียมนะคะแคลเซียมเนี่ยมีประโยชน์ยังไงต่อพืชบ้างแล้ว แคลเซียมให้อะไรแก่พืชและปกป้องผนังเซลล์ได้ในระดับไหนเพิ่มผลผลิตได้ขนาดไหนท่านจะทึ่งเลยว่าไม่น่าเชื่อว่าแคลเซียมส่งได้ขนาดนี้ซึ่งน้ำอ้อยก็จะออกมาให้ความรู้ในเรื่องของแคลเซียมนะคะว่าแคลเซียมมีอยู่ในไหนบ้างน้ำอ้อยจะแจกแจงเป็นอย่างเป็นอย่างเป็นอย่างถ้าใครเห็นว่าเป็นประโยชน์นะคะก็ กดไลค์ให้น้ำอ้อยด้วยนะคะแล้วก็กดแชร์ให้ด้วยเพื่อที่จะให้ไปถึงแก่หูเกษตรกรแล้วน้ำอ้อยสามารถทำหน้าที่ของน้ำอ้อยจริงๆเลยคือทำให้ดินดีในทางลัดนั่นเองค่ะ ดินดีได้ค่ะ ดีได้ในทางลัด3วัน7วัน15วันเพราะฉะนั้นน้ำอ้อยมีหน้าที่ไปทำให้ดินท่านร่วนซุยนะคะเพราะนั้นนี่ถ้าเกิดใครสนใจก็โทรมาหาน้ำอ้อยที่ 0825644999 น้ำอ้อยยินดีที่จะให้คำปรึกษานะคะแล้วก็เรามีทีมอยู่แทบทุกจังหวัดแล้วตอนนี้นะคะแล้วก็เราก็สามารถที่จะส่ง Mr.Humus หรือส่ง ให้ความรู้เกี่ยวกับเรื่องฮิวมัสคืออะไรน้ำอ้อยเอาในส่วนของฮิวมัสมาทำอะไรบ้าง มันก็คือ K ตัวฮิวมัสมี K ค่อนข้างสูงเพราะนั้นสามารถที่จะ ช่วยเหลือเกษตรกรหรือแก้ไขปัญหา ต่างๆได้นะ ในเรื่องโรคด้วยที่สำคัญหน้าแล้งนี่ท่านอย่าลืมนะคะ แมลงกับ โรคที่เป็นเชื้อราหรือแบคทีเรียหรือว่าไอเชื้อราหรือเพี้ยกระโดดเพี้ยอะไรทั้งหลายชื่อมันเนี่ยค่ะสรรพนามศัตรูพืชทุกอย่างตั๊กแตนแมลงปีกแข็ง เราจะปกป้องได้ยังไงนะว่าจะไปพูดในคลิปหน้าในส่วนของแคลเซียมนะคะแล้วก็ในส่วนที่เราจะไปช่วยในเรื่องของการ protect เขาเรียกอะไรอะโครงสร้างสมดุลที่เรา ลดทุกอย่างลงในการที่จะต้องมานั่งเข็นนั่งฆ่ากันเราก็แมลงเนี่ยไล่ได้นะคะเขาออกไปได้นะคะน้ำอ้อยขอกราบลาไว้เพียงเท่านี้กับโพแทสเซียมตัว K นะคะอย่าลืมว่าเราเตรียมดินให้ดีก่อนนะคะที่จะเพาะปลูกแล้วก็ ดินดีได้ในทางลัดและดินสามารถที่จะ ทำให้เราพ้นจากสภาพภูมิอากาศที่ย่ำแย่และแมลงที่ย่ำแย่ได้ วันนี้น้ำอ้อยกราบขอลาไปเพียงเท่านี้แล้วอย่าลืมนะคะ กดไลค์กดแชร์น้ำอ้อยด้วยเพื่อเป็นกำลังใจน้ำอ้อยแล้วก็ถ้าเห็นว่าเป็นประโยชน์ก็แชร์ให้ด้วยกับเกษตรกรสวัสดีค่ะ